สวัสดีครับ หัวข้อในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น วิดีโอที่อยู่ในหมวดของ Power of Mac นะครับ ก็จะเป็นเทรนเป็นส่วนหนึ่งของ Training on Demand นะครับที่ เทรนเนอร์เขาอัดคลิปวิดีโอไว้แล้วก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับข้อได้เปรียบของ macOS นะครับใน Training on Demand เนี่ย เวลาที่เราเรียนรู้คุณสมบัติที่ทำให้ macOS เนี่ยมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น แล้วก็ใช้คุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยในระหว่างที่สนทนาในการขายนะครับ เพื่อที่จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจว่าเหตุใดเนี่ยพวกเขาจึงควรเลือกเครื่อง Mac นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย สาม หัวข้อย่อยด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็คือ Mac ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ Mac เนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็ความเป็นส่วนตัว สุดท้ายก็เป็นตอนที่ สาม ก็คือ Mac เนี่ยสร้างมาเพื่อทุกคนนะครับ เรามาลองดูนะครับว่าแต่ละ part เนี่ยสรุปกันว่ายังไงบ้างนะครับ ก็ตัว Mac ที่ออกแบบให้ใช้งานง่ายเนี่ยเวลาเราใช้เครื่อง Mac นะครับ ตัว Mac เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันที่ช่วยแนะนำการใช้งานในทุกๆหมวดทุกๆตอนของตัว เมนูเลยนะครับ เวลาที่เราเปิดเข้าเมนูไหน หรือว่าเข้าที่โปรแกรมอะไรที่มาพร้อมกับ macOS เนี่ยมันก็จะมีคำแนะนำบอกที่เมนูด้านบนนะครับ แล้วก็หน้าตาแล้วก็ interface ของ Mac เนี่ยออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายนะครับ เวลาที่เราเปิดตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ที่อยู่ใน Launchpad อย่างที่เห็นในรูปนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะใช้แอปไหนเนี่ยเราก็แค่ลากแอปนั้นจาก Launchpad อะมาที่ตัว Dock ด้านล่างนะครับ แล้วก็ยังสามารถเอาออกจาก Dock ได้ง่ายด้วยเวลาที่เราไม่ค่อยได้ใช้แอปพลิเคชันไหนนั่นเองครับ ถัดมาก็จะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการใช้งานจริงครับ เวลาที่เราสร้างไฟล์งานเอกสาร เราสามารถแบ่งหน้าจอแล้วก็ลากรูปภาพที่เราต้องการเนี่ยมาใส่ได้ทันทีเลยครับ อย่างในภาพตัวอย่างเนี่ยเราก็แบ่งเป็น สอง หน้าจอนะครับ โดยใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า Split View แบ่งครึ่งจอนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าจอภาพเนี่ยมันจะไม่ถูกบดบังไปด้วย Dock หรือว่าแอปพลิเคชันอื่นๆเลยนะครับ มันจะแบ่งครึ่งอย่างเต็มหน้าจอเลย ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราสร้างไฟล์งาน Presentation อยู่นะฮะ เราก็เปิดแอปตัวที่เป็นแอป Photo หรือแอปรูปภาพขึ้นมาอยู่ทางด้านขวาเนี่ยเราสามารถลากแอปลากรูปภาพที่อยู่ในแอป Photo เนี่ยมายังแอปพลิเคชันที่เป็น PowerPoint หรือว่าแอป Keynote ได้เลยทันทีนะครับ รูปเหล่านั้นที่เราเลือกเนี่ยก็จะมาปรากฏที่ด้านซ้ายที่อยู่ในแอปพลิเคชันสร้างไฟล์งาน Presentation ทันทีนะครับ ตรงนี้เนี่ย Mac เนี่ยมีแอปพลิเคชันที่ สร้างสรรค์มาเพื่อง่ายต่อการใช้งาน แล้วก็สะดวกต่อการใช้งานนะครับ อย่างที่เห็นในรูปภาพเนี่ยก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันพื้นฐานนะครับที่มาพร้อมกับเครื่อง Mac แล้วก็แอปพวกเนี้ยมาพร้อมกับลิขสิทธิ์นะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีปัญหาด้านลิขสิทธิ์ภายหลังนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นแอปฟรีที่ Apple เป็นผู้สร้างสรรค์มาให้เราใช้งานนะครับ ซึ่งรองรับการใช้งานแทบทุกรูปแบบเลยนะที่เห็นในรูปภาพ ก็จะมีแอปพลิเคชันอย่างพวก แอป Pages Keynote Number ที่เอาไว้สร้างไฟล์งานเอกสารต่างๆ ในรูปแบบต่างๆ แอป iMovie หรือว่า GarageBand นะครับ ที่เอาไว้สร้างสรรค์เสียงดนตรี แล้วก็ตัดต่อวิดีโอนั่นเอง แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันพวก Note Reminder Safari FaceTime แอปปฏิทินพวกนี้นะครับ ก็ สร้างความคุ้นเคยให้เรารู้สึกใช้งานง่ายยิ่งขึ้นด้วย ถ้าเกิดว่าเราเคยใช้อุปกรณ์ที่เป็น iOS หรือ iPadOS มาก่อนอยู่แล้วครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการพูดถึงในส่วนของ part ที่สองนะครับ part ที่สองเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับความปลอดภัยแล้วก็ความเป็นส่วนตัวนะครับ เครื่อง Mac เนี่ยออกแบบมาพร้อมกับ ความปลอดภัยตั้งแต่ ระบบของการบูตเครื่องเลยนะครับ ตอนที่ตัว macOS บูตเครื่องเนี่ย <coughs> มันก็จะเรียกว่า Secure Boot นะครับ ตัว Secure Boot เนี่ยมันก็จะเป็นการคัดกรองคล้ายๆกับเวลาที่ เราจะเข้าไปสักตึกตึกหนึ่งแล้วก็ มีการคัดกรองบุคคลต่างๆที่จะเข้าตึกนะครับ ถ้าบุคคลนั้นน่ะไม่ได้รับอนุญาตจากทาง Apple เนี่ยก็จะไม่สามารถเข้าไปในตึกนั้นได้ ตรง Secure Boot นี้ก็เหมือนกันนะครับ เวลาที่เขาเปิดเครื่อง Mac ขึ้นมาแล้ว มี สิ่งผิดปกติหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่แฝงตัวมาพร้อมกับตอนเปิดเครื่องนะครับ ตัว macOS เนี่ยมันก็จะทำการสแกนตัว สิ่งแปลกปลอมเหล่านี้เนี่ยออกไปอยู่ในระหว่างขั้นตอนของ Secure Boot นั่นเองนะครับ หรือว่าคือตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ใน iOS แล้วก็ iPadOS ด้วยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากใน iPadOS แล้วก็ iOS เนี่ยมันมีการบูตที่ค่อนข้างจะเร็วนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยเสี่ยงต่อสิ่งแปลกปลอมเหมือนเครื่อง Mac นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่ค่อยจะเห็นหลอดที่เป็นหลอดดาวน์โหลดอยู่ใต้โลโก้ Apple สักเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับเครื่อง Mac ที่ เวลาที่เราใช้งานเนี่ย เพราะว่าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆ แล้วก็ยังเสียอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ย มันจะทำให้เครื่อง Mac เนี่ยมีความเสี่ยงกว่า เราถึงเห็นระยะเวลาในการโหลดชั้น Secure Boot เนี่ยได้นานกว่าตัว iPadOS หรือ iOS นั่นเองนะครับ ถัดมาเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เวลาที่เราจะเปิดแอปพลิเคชันอะไร หรือว่าเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอะไรมาบนเครื่องเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ก่อนที่จะเปิดเนี่ย ตัว Mac อะมันก็จะทำการคัดกรองก่อนแล้วนะครับว่า ตัวแอปพลิเคชันที่กำลังจะเปิดเนี่ยมีความปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่มีความปลอดภัยมากพอ หรือว่าไม่ใช่แอปที่อนุญาตโดยบริษัท Apple เนี่ย มันก็จะให้แนะนำเราจะมี pop-up ขึ้นมานะครับว่า ให้เราเนี่ยจะลบมันลงถังขยะไปเลยไหม หรือว่าเราจะ cancel ไว้ก่อน ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ ใช้ตัวเลือกได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถกดดาวน์โหลดตัว ยังสามารถกด report ตัว malware ไปทาง Apple ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ให้ Apple เนี่ยทำการคัดกรองในขั้นตอนต่อไปนะครับ ตัวถัดมานะครับที่ทำให้ตัว macOS เนี่ยมีความ เสถียรภาพแล้วก็มีความปลอดภัยสูงมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่า FileVault ครับ FileVault ตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่สองแล้วเนี่ย FileVault เนี่ยมันจะเป็นการที่เป็นขั้นตอนที่จะเข้ารหัสของตัวฮาร์ดไดรฟ์ทั้งหมดของเครื่อง Mac นะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่ มันเข้ารหัสผ่านทั้งหมดแล้วในฮาร์ดไดรฟ์ของเรานะครับ มันก็จะเหลือเพียงรหัสผ่านเดียวเท่านั้นที่จะเข้าถึงไฟล์งานต่างๆ หรือว่าไฟล์ที่อยู่ในเครื่องทั้งหมดได้นะครับ โดยรหัสของเราเพียงรหัสเดียวที่เราตั้งไว้กับ FileVault ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเข้ารหัสฮาร์ดดิสก์ที่ปลอดภัยมาก เพราะว่า รหัสตัวนี้เนี่ยถ้าจะให้ทำการแฮ็กหรือถอดรหัสเนี่ยถือว่ายากมากนะครับ บางทีถ้าเกิดว่าเราลืมรหัส FileVault เนี่ยมันก็จะไม่สามารถทำลายหรือว่าลบไฟล์ตัวนี้ออกไปได้นะครับ ต้องทำการแก้ไขโดย ผู้มีประสบการณ์ด้านสูงของทาง Apple เลยนะครับ ตรงนี้ก็เวลาที่เราใช้เนี่ยก็ควรจะระมัดระวังแล้วก็ เก็บ password ที่เราตั้งไว้กับ FileVault ไว้ให้ดีๆด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะดูเหมือนยุ่งยากแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันช่วยเรื่องความปลอดภัยขั้นสูงสุดของเราเลยนะครับ ถัดมาอีกอย่างหนึ่งที่ Apple เนี่ยคำนึงถึงเราตลอดนะครับ เวลาที่เราเปิดเข้าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยบางทีเราจะเห็นโฆษณาต่างๆของทางเว็บไซต์นะครับ แล้วก็เราเวลาที่เราเปลี่ยนเว็บไซต์ไปแล้วเนี่ยเราก็จะยังรู้สึกอยู่ว่าโฆษณาเหล่านี้มันถูก ติดตามมากับเราด้วยทั้งๆที่เราเปิดคนละเว็บไซต์แล้ว ตรงนี้เนี่ยก็เป็นความจงใจของ ผู้ให้บริการนะครับ เพื่อที่เขาจะ ทำโฆษณาแล้วก็ ปล่อยตัวสินค้าให้ตรงกับความต้องการของเรานะครับ หรือที่เราเข้าใจกันในยุคนี้ก็คือเราถูกยิง ad นั่นเองนะครับ เราถูกยิง advertising นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ย Apple ก็คำนึงถึงส่วนส่วนนี้นะครับ ตัวก็เลยพัฒนาตัวเบราว์เซอร์ที่เป็น Safari เนี่ยให้มีความ ชำนาญหรือก็เชี่ยวชาญในการคัดกรองตัวโฆษณาเหล่านี้มากขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราเข้าเว็บไซต์เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าจะไม่ให้ถูกติดตามโฆษณาเหล่านี้นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราเปิด เว็บไซต์ต่างๆ ผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์ที่เป็น Safari เนี่ย มันก็จะทำการคัดกรองโฆษณาต่างๆ ถ้าเกิดว่ายังมีโฆษณาที่ทำให้เราเห็นเนี่ย มันก็จะไม่ติดตามเราไปยังเว็บไซต์อื่นๆด้วยนั่นเองนะครับ ก็ช่วยป้องกันการยิง ad ของเรา ก็เหมือนเหมือนดาบสองคมครับ มีทั้งดีทั้งเสียนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราค้นหา product อะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่เราต้องการจะให้ตอบโจทย์เราจริงๆเนี่ย ตรงนี้เนี่ยฟังก์ชันนี้มันก็จะทำการคัดกรองสิ่งที่เราต้องการออกไปนะครับ ก็ให้เราเปิดปิดได้เช่นกันไม่ต้องห่วง หัวข้อสุดท้ายใน part ที่สามนะครับ ก็คือ Mac เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อทุกคนนะครับ ตัว Mac เนี่ยถูกสร้างเพื่อทุกคนยังไงนะครับ ก็เวลาที่คนที่ใช้เครื่อง Mac เนี่ยไม่ว่าเขาจะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม หรือว่าเขาจะเป็น ผู้ที่ไม่มีอวัยวะครบทั้ง สามสิบสอง ส่วนก็ตามนะครับ แต่ว่าทุกอาชีพเนี่ยสามารถใช้เครื่อง Mac ในการประกอบอาชีพได้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่อง Mac เนี่ยมันมีฟังก์ชันที่เรียกว่า accessibility นะครับ หรือว่าการช่วยการเข้าถึง ตรงนี้เนี่ยมันจะมี key function ต่างๆที่ ช่วยเหลือเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวกับการอ่าน การซูมภาพ การเขียนรูปภาพ หรือว่า ฟังก์ชันในการใช้งานอย่างเช่นสะกดให้อ่าน พวกนี้นะครับ ออกแบบมาช่วยอำนวยความสะดวกแม้กระทั่งการใช้สีแสง แล้วก็ เวลาอย่างเช่นเวลาที่ cursor ของเมาส์เนี่ยมันเล็ก เวลาที่เราใช้บนเครื่อง Mac นะครับ เราสามารถปรับ cursor ให้มันใหญ่เพียงพอต่อความต้องการได้ ตรงนี้เนี่ยนอกจากว่า เวลาที่เราไม่อยากจะปรับให้ใหญ่เพื่อบดบังทัศนียภาพหรือบดบังตัวหนังสือนะครับ เราสามารถใช้การเขย่าตัว cursor เนี่ยเพื่อให้ cursor เนี่ยมันขยายใหญ่มาในชั่วพริบตาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการให้แสง contrast ในการอ่านนะครับ เวลาที่เราอ่านเนี่ยเราสามารถปรับแสงให้เป็นโหมดกลางคืนหรือโหมดกลางวันได้นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวหนังสือที่อยู่ในข้อความเนี่ยมันเด่นขึ้นมา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยอ่านได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในส่วนของการช่วยการเข้าถึงเช่นกันนะ ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็น เรื่องเกี่ยวกับมุมมองการอ่านนะครับ ตัวมุมมองการอ่านเนี่ยเวลาที่เห็นในภาพตัวอย่างนะครับ เวลาที่เราเข้าเว็บไซต์แล้วก็ มี pop-up โฆษณาเนี่ยมาบังเต็มหน้าจอเลยทำให้ เวลาที่เราอยากอ่านข้อความหรือเราอยากจะโฟกัสตัวข้อความที่อยู่ในคอลัมน์เนี่ยมันเป็นไปได้ยากลำบากนะครับ เราสามารถเปิดโหมด Reading List ได้นะครับ Reading List ก็คือเป็นตัวช่วยมุมมองการอ่านนั่นเอง มันจะทำการบดบัง สิ่งที่ อยู่ในทัศนียภาพนะครับ ให้เราโฟกัสแค่ตัวคอลัมน์หรือข้อความที่อยู่ในบทความเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยอ่านข้อความใน เว็บไซต์เหล่านั้นหรือบล็อกต่างๆเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ตัวการช่วยการเข้าถึงนะครับ ทีนี้เนี่ยการช่วยการเข้าถึงเนี่ยยัง support แอปทุกแอป ที่มีอยู่บนเครื่อง Mac นะครับในอยู่ใน macOS เนี่ยทั้งหมดเลย แล้วก็อาจจะมี แอปพลิเคชันที่เป็น Third Party บางบริษัทนะครับ ที่รองรับการช่วยการเข้าถึงตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นในภาพก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่มาพร้อมกับ macOS ทั้งหมดเลย ที่รองรับการช่วยการเข้าถึงนี้นะครับ ก็สรุปกันไปแล้วนะครับสำหรับ สาม ตัว ก็คือ Mac เนี่ยออกแบบมาให้ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ Mac มีความปลอดภัยที่ ค่อนข้างสูง แล้วก็มีความปลอดภัยที่เรียกว่าหายห่วงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ออกแบบมาสำหรับทุกคนนะครับ สำหรับนี้สำหรับทั้งหมดนี้ก็อยู่ในส่วนของ Power of Mac นะครับ สวัสดีครับ